Orange cow orange cow ส้มงัวจ้าส้มงัว ยายติ๋มพูดภาษาอังกฤษได้แค่ snake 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 fish fish snake fish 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 snake snake <laughs> พูดภาษาอังกฤษได้แค่งูงูปลาปลา <laughs> อันนี้ก็ว่าซอยพี่น้อง ซอยซอยเว้าอังกฤษกับบ่ทองยายติ๋มเอ้ย <laughs> snake fish fish orange cow เพิ่นว่า sour เพิ่นว่าโอ้ <laughs> คักอยู่เจ้านี่ยายติ๋มเนาะ <laughs> แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋มกับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดส้มเนื้อจ้า หรือว่าแหนมเนื้อนะคะยายติ๋มมี เนื้ออยู่สองแพ็คค่ะยายติ๋มว่าสิไปซื้อเนื้อเป็นก้อนมาหั่นพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ มันบ่มีก็เลยเอาเนื้อบดมาแทนจ้า ว่าจะไปซื้อเนื้อที่มันเป็นก้อนๆนะคะ แต่ว่ามันไม่มีช็อปที่ยายติ๋มไปยายติ๋มก็เลยได้เนื้อบดมาค่ะ ได้เนื้อบดมาสองแพ็ค เนื้อบดก็ทำอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มจะพาทำค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว่ายายติ๋มจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปแกะกระเทียม ปอกกระเทียม แล้วก็ไปตำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตำก็บดได้ค่ะ กระเทียมนะคะยายติ๋มใส่สองหัวได้จ้ะพี่น้อง สองหัวครึ่งจ้ะ อันนี้มันเป็นกระเทียมโทน ถ้าใครอยู่เมืองไทยใช้กระเทียมไทยได้นะคะ กระเทียมไทยไม่ต้องปอกเปลือกออกค่ะ เพราะว่าเปลือกกระเทียมไทยอ่อน แต่นี่เป็นกระเทียมโทน กระเทียมฝรั่งเปลือกมันแข็งก็เลยต้องเอาเปลือกออกนะคะยายติ๋มบ่ตำจ้ะพี่น้องยายติ๋มจะบดเอานะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องบดตำเอาก็ได้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้าพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิมียายติ๋มสิใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะรสดีหนึ่งช้อนชา อันนี้ผงชูรสนะคะ ผงฟุ้งฟิ้งของเรา ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ผงทำแหนมจ้า นี่ผงทำแหนมตัวนี้ยายติ๋มเทมาใส่ถ้วยนี่แล้วจ้า อันนี้ก็เกลือนะคะ เกลือนี้ใส่หนึ่งหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ อันนี้กระเทียมบดค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องบดก็ตำเอาได้นะคะ อันนี้ก็ข้าวค่ะ ข้าวสวยนะคะ ถ้าใครไม่มีข้าวสวยสามารถใส่ข้าวเหนียวได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ใส่ข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ ยิ่งอร่อยนะคะมื้อนี้ยายติ๋มบ่มีข้าวเหนียวยายติ๋มก็สิใส่ข้าวเจ้าจ้า นี่แหละพี่น้องเครื่องปรุงมีแค่นี้ละจ้า พริกนี่เฮาสิมีมาใส่อันใส่ถุงด้วยจ้ะพี่น้อง เป็นพริกข้างเคียงนะคะ เอาไว้แกล้มกับแหนมค่ะ แก้คาวนะคะ มันก็จะได้มีรสเผ็ดๆ มันก็จะได้อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ พี่น้อง เราก็มาลงมือกันได้เลยจ้า วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเนื้อบดนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้ยายติ๋มใช้สองแพ็คค่ะ อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆนะคะ เนื้อล้วนๆเนื้ออย่างดีค่ะ สองแพ็ค แพ็คละห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มาเริ่มปรุงได้เลยนะคะ ยายติ๋มจะใส่ข้าวค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ข้าวสวยเฮากะไปพรมน้ำก่อนเลยจ้ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ กระเทียมบดนะคะ เกลือหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ อันนี้ก็ผงทำแหนมค่ะ หนึ่งช้อน รสดีค่ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนชาพูนๆ เพื่อมาตัดรสชาตินะคะ เพื่อมาปรับปรับรสชาติ อันนี้ก็ผงฟุ้งฟิ้งของเราหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงฟุ้งฟิ้งเนี่ย พริกเราเอาไว้ใส่ตอนเราห่อนะคะ เราก็มาลงมือคั้นได้เลยค่ะ วันนี้ยายติ๋มจะคั้นมือนะคะ ยายติ๋มจะไม่ใช้เครื่องค่ะ เพราะว่าเผื่อบางคนอยากอยากจะใช้มือคั้นเหมือนยายติ๋มนะคะ ทำแหนมเนื้อไว้กินเอง พี่น้องอยู่เมืองหนาวนี่ อยู่เมืองหนาวอยู่ประเทศอังกฤษ เราต้องอาศัยใช้ผงทำแหนมนะคะ ไม่งั้นมันไม่มันมันไม่เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวแต่ก็นานนะคะ เราต้องอาศัยผงทำแหนมค่ะ ซองหนึ่งยายติ๋มก็ใช้ไปสามรอบนะคะ สามรอบสี่รอบ อันนี้ก็ใช้หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพูนๆนะคะผงทำแหนม หนึ่งช้อนพูนๆ เนื้อก็หนึ่งกิโลค่ะเนื้อหมดเนื้อบดหนึ่งกิโลนะคะ คั้นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ คั้นจน จนเป็นข้ามือก็ได้เด้อพี่น้อง จนได้กินข้ามือก็ได้จ้ะคั้นแหนมเนื้อแหนมหมูนี่ กำลังเหนียวจ้ะพี่น้อง คั้นให้เหนียวเหนียวคามือเลยนะคะ ส้มงัวส้มบัว แหนมเนื้อมันถึงจะเป็นค่ะ ถ้าคั้นบ่ได้นี่มันสิเน่าตัวพี่น้อง เราต้องคั้นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าเครื่องปรุงเฮานะ ก็จะได้แล้วนะคะ เหนียวตึงๆเลย <laughs> ติดถุงมือพี่น้องเลย ห่อใส่ใบตองเนี่ยมันสิหอมเด้พี่น้องแต่ว่ายายติ๋มบ่มีใบตองจ้ะ ถ้ามีใบตองยายติ๋มสิห่อใส่ใบตองพี่น้องเอ้ย บ่มีใบตองเราก็จะใส่ถุงเอานะคะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนเราต้อง ใช้ถุงแทนค่ะ ใส่ถุงหลอดเฮาแหละพี่น้อง ได้แล้วจ้า สูตรนี้พี่น้อง เป๊ะๆเลยเด้อจ้าที่ยายติ๋มบอกนี่ เฮาบ่ต้องเติมหยังเลย มันสิรสชาติพอดีเลยจ้า บ่เค็มบ่จืด มันจะพอดีเลยนะคะ สูตรที่ยายติ๋มให้มาเนี่ย ถ้าผู้ใดมักเค็ม เพิ่มเกลือได้อีกนิดหน่อยค่ะ ถ้ามันเค็มหลายสมเฮาสิบ่เป็นถ้ามันจืดหลายสมเฮามันก็สิเน่านะพี่น้อง เราต้องใส่ให้พอดีพองามนะคะ ได้แล้วจ้าเดี๋ยวเราก็ไปห่อกันนะคะทีนี้ปั้นก้อนจ้า ปั้นก้อนแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงจ้า เดี๋ยวเราก็มามัดกันนะคะ อันนี้มัดเป็น เป็นเป็นแหนมติ๋มเลยจ้านี่พี่น้อง มัดเป็นตุ้มๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนจ้ะ หมุนหมุนหมุนเข่า นี่จ้ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ แบบนี้ก็จะมัดเป็นแบบยาวๆนะคะ จ้ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ไว้เผื่อแกล้ม กินแหนมมันต้องมีพริกค่ะ มันถึงจะอร่อย จ้ะ สองแบบนะคะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ส้มงัวเฮา หรือว่าแหนมเนื้อนะคะ ส้มเนื้อหรือว่าแหนมเนื้อจ้า อาหารอีสาน ที่ใครๆก็ชอบกินนะคะ คนอีสานมักกินจ้า เสร็จแล้วค่ะ อีกสามวันก็ได้กิน อีกสามวันกินได้จ้ะพี่น้อง สามวันก็เป็นแล้วนะคะ แหนมเนื้อของเรา สูตรของยายติ๋มเองค่ะ แม่ยายติ๋มพาเฮ็ดตั้งแต่น้อยพุ่นนะพี่น้อง สมัยก่อนแม่ยายติ๋มก็ เอาผ้า เอามีดซับเอาจ้า พี่น้องแหนมเนื้อเฮาก็เสร็จแล้วจ้า ห่อเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ สองแบบห่อสองแบบ พี่น้องยายติ๋มก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> Orange cow Orange cow ส้มงัวจ้า ส้มงัว ยายติ๋มพูดภาษาอังกฤษได้แค่ snake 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 fish fish snake fish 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 snake snake <laughs> พูดภาษาอังกฤษได้แค่งูงูปลาปลา <laughs> อันนี้ก็ว่าซอยพี่น้อง ซอยซอยเว้าอังกฤษกับบ่ทองยายติ๋มเอ้ย <laughs> Snake fish fish Orange cow เพิ่นว่า sour เพิ่นว่าโอ้ <laughs> คักอยู่เจ้านี่ยายติ๋มเนาะ อิ้ว